โอ้บรรยากาศของสุขาเคลื่อนที่นะ ที่บริเวณโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ นี่ก็เอามา บริการผู้ป่วยนะ ที่เป็น ผู้ป่วยที่ต้องมาคัดกรองณจุดนี้นะ ในเรื่องของหวัดไข้หวัด ที่กำลังระบาดอยู่ทุกวันเนี่ยนะ เป็นไงฮะสวยงามหรือเปล่า สุดยอดจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมสุขาเคลื่อนที่นะที่ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะที่ได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลของเขตอุดมศักดิ์นะที่มาให้บริการกันที่โรงพยาบาลของเรา เนี่ยเอามาตั้งไว้นะ ในโซนของ ด้าน ข้างของห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะ แล้วเราน้าเล็กจะพาไปดูว่าเขาประดับยังไงนะใช้ ต้นไม้อะไรในการประดับตกแต่งทำให้บรรยากาศมันดูดีนะดูสวยงาม นะ โอ้โหนี่ก็คือ สุขาเคลื่อนที่ฮะนะ ก็เป็น เทศบาล เขตอุดมศักดิ์นะก็เอามา ใช้บริการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะโอ้โหถือว่า สวยงามมากๆและสุดยอดเลยนะ และโรงพยาบาลของเราก็จัดการเอามาตั้งในโซนที่ใช้บริการผู้ป่วยนะในกรณีที่ ต้องรับผู้ป่วย ที่มีภาวะความเสี่ยงนะเรื่องของ ไวรัสนะ เนี่ยก็เป็นโซนแยกจาก ห้องสุขาอื่นนะ เป็นไงฮะนี่มีทั้ง โซนของผู้ชายผู้หญิงนะ เนี่ยนะก็เป็นรถลากจูงนะมีล้ออยู่ข้างล่างนะ ก็คงเนี่ยนะ ของเราก็ถือว่า ตกแต่งได้สวยงามบรรยากาศ ถือว่าเหมือนรีสอร์ทเลยฮะสุดยอดเลยเนี่ย ผู้ป่วยก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะ ตกแต่งด้วยไม้ประดับที่สวยงามนะ นี่ ห้องน้ำที่ใช้บริการนะ มีทั้งห้องสุขานะ มีห้องเก็บอุปกรณ์นะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นที่ โถฉี่ของท่านชายนะ ก็มีม่านปิดไว้เป็นอย่างดีนะสวยงาม ไม่ถือว่าเป็นการ เปิดนี่โอ้โหนี่ตรงนี้ ต้นไม้นะที่เอามาประดับเนี่ยเราต้องมองว่า ต้องเป็นไม้ที่ถือว่า ทนทานสวยงามนะก็ใช้เป็นต้นหมากเหลืองนะอ้าวลองดูใครที่จะจัดแต่งสวนเนี่ยนะเจอแดดเจออะไรเนี่ยหมากเหลืองนะ หมากผู้หมากเมียนะ เตยด่างนะนี่มาดูว่าเขาใช้ไม้อะไรประดับกันเนี่ย ถือว่าสวยงามมากๆนะ ด้านหน้าโอ้ยมองดูด้านหน้าเห็นชัดเจนเลยก็คือดอกทองอุไรฮะ อยู่มุมตึกของ แผนก ของโรงพยาบาลนะก็เป็นเวชศาสตร์ใต้น้ำนะ สวยงามมากๆนี่ฮะ สุขาเคลื่อนที่นะ นี่แหละก็ได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเขตอุดมศักดิ์นะเอามา ช่วยเหลือกันนะ เวลามี เหตุที่จะต้อง เรื่องของ ไข้หวัดนะ โควิดอะไรเนี่ยนะ นี่แหละคนที่มาใช้บริการก็สบายใจได้นะมาโรงพยาบาลของเราเนี่ย นะ เห็นไหมฮะเนี่ยโซนสุขาหญิงก็จะเป็นแบบนี้ มีไฟให้ สวยงามนะ บรรยากาศดีทีเดียวนะ หน้าห้องน้ำผู้หญิงก็นี่มีทั้งต้น เนี่ยเล็บครุฑนะ เล็บครุฑด่างนะสวยๆงามๆนะ ตรงนี้ต้นอะไรเอ่ย นะหมากผู้หมากเมียนะ สวยๆงามๆกันนะฮะ เห็นไหมบรรยากาศตรงนี้ แม่เป็นห้องน้ำยังน่าเซลฟี่เลยนะฮะ สวยงามจริงฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะเล็กก็พามาชมสุขาเคลื่อนที่นะที่ตั้งไว้ในบริเวณโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะก็ได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลเขตอุดมศักดิ์นะ นี่ สวยงามมาสวยงามอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ